สวัสดีครับมาดูดวงรายวันครับกับคุณหนุ่มพยากรณ์นะครับทางช่องพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก นะครับกรกฎาคมพศสองห้าหกเจ็ดนะครับก็ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบเอ็ดค่ำเดือนแปดนะครับปีมะโรงจศหนึ่งสามแปดหกนะครับตามระบบยินจันทรคติของไทยนะครับก็ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเอ่อเสี่ยงโชคหรือวันนำโชคของหลายๆท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็วันนี้ก็ ลองอย่าลืมลองใช้เลขนำโชคใน ช่องรหัสพยากรณ์ไปใช้ดูนะครับเพราะว่าก็เห็นมีคนคอมเมนต์ว่าก็เข้าเป้าอยู่หลายงวดแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไงสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับก็สรุปก็คือผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเราก็เจอกันทุกวันเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันนะครับคนต้องเรียกนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับดวงที่ทายไปแต่ละครั้งถือว่าเป็นดวงแบบ การทำนายช่วงสั้นนะครับคือวันต่อวันเท่านั้นนะครับถ้าเผื่อวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่ถูกใจขึ้นมาพรุ่งนี้ฟังใหม่ได้ครับแล้วก็การทำนายทุกครั้งนะครับเป็นการทำนายโดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับก็คือ ก็คือเป็นการทำนายโดยภาพรวมเท่านั้นเองนะครับ เป็นเพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไงถ้าถ้าแต่ถ้าอยากให้ตรงกับดวงท่านโดยตรงก็สามารถทำมาดูดวงประกาศสุดตัวกับคนหนุ่มตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อเลยนะครับดวงรายวันในวันนี้เราก็จะเริ่มที่ชาว วันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอาทิตย์เป็นเช่นไรนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เรา ได้ไพ่ห้าดาบนะครับถ้าห้าดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงครับรอไปก่อนนะครับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราขึ้นไพ่ The World ครับถ้า The World ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากมีคนสนับสนุนค้ำจุนค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ายอดขายระดับกลางบวกๆได้เลยนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยครับในแง่การงานของชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Magician แสดงว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงไม้นะครับถ้าราชินีราชาไม้ขึ้นมาปรากฏว่าแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันอาทิตย์ก็ยังสานต่อกันไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์ที่มีคนคุยอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันต่อนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่หกเหรียญนะครับถ้าหกเหรียญปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับก็ไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้เลขนำโชคไปใช้ในวันนี้นะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับของชาววันอาทิตย์ก็คือ หมายเลขศูนย์เจ็ดนะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข สามสี่นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ หมายเลขเก้าสิบสี่นะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับ สามสี่ แล้วก็ เก้าสิบสี่ นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรนะครับอะไรที่ต้องระวังไหมอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เรา ได้ไพ่ ราชินีถ้วยนะครับ ถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ห้าดาบนะครับ ถือว่าวันนี้การงานของชาววันจันทร์อาจจะมีปัญหา ที่ต้องแก้ไขพอสมควรนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติกันนิดหนึ่งครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ด้วยนะครับ อาจจะมีปัญหา ที่ไม่ตรงตามเป้าหมายตามคาดสำหรับการค้าขายครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายต่างๆ หรืออุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็พยายามตั้งรับไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ห้าดาบนะครับ เอ้ยห้าไม้นะครับ ถ้าห้าไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้สมรรถภาพของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับ เอ่ออย่างนี้เบาหน่อยอภัยกันได้ก็อภัยกันนะครับ จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาว วันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อนะครับ ชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สามถ้วยแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ไปต่อกันได้ค่อนข้างดีนะครับ ยัง ยังคุยกันโอเคหวานชื่นอยู่นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังโสดจริงๆนะครับ วันนี้ถ้ามีแผนจะขอความรักนะครับ ก็มีโอกาสได้การตอบรับถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่เดี๋ยวจะเพถือว่าสุขภาพอยู่ระดับกลางๆนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับในแง่ของสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องนำโชคกันนะครับ เรื่องนำโชคของชาววันจันทร์นะครับ หมายเลขแรกนะครับ ก็คือ หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข สิบสอง นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข สามสิบสอง นะครับ ยี่สิบสาม นะครับ สิบสอง แล้วก็ สามสิบสอง นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับ สำหรับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ชาวอังคารกันเลยครับว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภกันออกก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เรา ได้ไพ่สิบเหรียญถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอังคารในวันนี้ครับ ถือว่าเป็นโชคข้องกลางบวกผลเลยนะครับสำหรับโชคลาภของชาวอังคารนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินเหรียญถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากครับแล้วก็คนที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ายอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันต่อนะครับความรักของชาวอังคารเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่แปดดาบนะครับ ถ้าแปดดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้ครับสัมพันธภาพของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับให้ระวังเรื่องขัดแย้งกัน ไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับใจเย็นนะครับก็ค่อยๆคุยค่อยเจรจากันครับตอนนี้พอต่ออภัยกันได้ก็อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับถ้าเด็กถือเหรียญปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีมากนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับเอ้ยเด็กถือดาบครับโทษที เด็กถือดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาวอังคารนะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข เก้าสิบสองนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลขหกสิบเจ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข เจ็ดสิบนะครับ เก้าสิบสองนะครับหกสิบเจ็ดแล้วก็เจ็ดสิบนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับชาววันอังคารในแง่เลขนำโชคครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อครับว่า ชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวพุธเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Moon นะครับถ้า The Moon ปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับรอไปก่อนนะครับชาววันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่คิงไม้นะครับราชาไม้ขึ้นมาเนี่ยถือว่าจะมีการงานผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วทั้งผู้ที่ค้าขายวันนี้ก็เช่นกันก็จะมียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เก้าไม้นะครับถ้าเก้าไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพในแง่ความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งไม่ลงรอยกันในแง่ความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับตอนนี้เบาหน่อยอภัยกันได้ก็อภัยกันนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับถ้าเด็กถือปรากฏขึ้นแสดงว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันพุธยังไปต่อได้ค่อนข้างดีมากนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สองไม้ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลขห้าสิบเจ็ดนะครับหมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข ยี่สิบสองนะครับ อีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข เจ็ดสิบเก้านะครับ ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบสองแล้วก็เจ็ดสิบเก้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพุธในแง่เลขนำโชคนะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาววันพฤหัสกันต่อครับว่า ชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรนะครับเป็นอะไรที่ต้องตั้งรับไหมหรือต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ เจ็ดไม้ถือว่าจะมีโชคดับกลางเข้าไปได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่โชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Hierophant หรือไพ่พระครับถือว่าการงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับถ้าเด็กถือดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องข้อข้อแง่แม่งอนเอ่อไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาครับอะไรบางที่พอหน่อยอภัยกันได้ก็อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดกันต่อเลยนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil นะครับ The Devil ปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าวันนี้นะครับสัมพันธภาพของชาวโสดวันพฤหัสอาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากมีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำนะครับอะไรที่อะลุ่มอล่วยกันได้ก็อะลุ่มอล่วยกันหน่อยนะครับได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันเลยนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Fool นะครับ ถ้า The Fool ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกัน ต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับของชาววันพฤหัสนะครับก็คือ หมายเลขแปดสิบเจ็ดนะครับหมายเลขถัดมานะครับก็คือ หมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววัน พฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ชาววันศุกร์เลยครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ สอง ถ้วยนะครับถ้าสองถ้วยแสดงว่ามีจะมีโชคระดับกลางไปแล้วนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานกันนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Death นะครับถ้า The Death ปรากฏขึ้นแสดงว่าการงานของชาววันศุกร์วันนี้ให้ระวังนะครับอาจจะมีเรื่องเอ่อที่ไม่ตรงกับแผนที่วางไว้อาจจะมีการแก้ไข ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็คนที่ค้าขายในวันนี้ก็ยอดขายอาจจะมีปัญหามันก็พยายามวางแผนตั้งรับกันนิดนึงนะครับอาจจะต้องมีการปรับปรุงแผนหรือชะลอตัวไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือ ดาบนะครับซึ่งเด็กถือดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำใจร่มๆก็ค่อยคุยกันค่อยเจรจากันนะครับตอนที่พอหน่อยอภัยได้ก็อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นแบบนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Emperor นะครับ เรียกว่าวันนี้ชาวโสดวันศุกร์นะครับก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังโสดจริงๆวันนี้อาจจะมีวันเป็นวันที่มีข่าวดีในแง่ของความรักด้วยก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพกับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับถ้าหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าวันนี้นะครับสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เอ่อเลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันศุกร์นะครับ ก็คือ หมายเลข แปดสิบสามนะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข แปดสิบเก้านะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข ยี่สิบหกนะครับ แปดสิบสาม แปดสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบหกนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับแล้วก็ปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในแง่ของเลขนำโชคนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันเสาร์กันต่อเลยครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรนะครับ เรื่องที่ต้องตั้งรับมามีต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับเราก็เริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ สี่ดาบนะครับถ้าสี่ดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับรอไปก่อนครับชาววันเสาร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่การงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ Justice ครับ Justice ปรากฏขึ้นแสดงว่าการงานก็ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับระดับปานกลางแล้วก็ผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับปานกลางได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ห้าดาบนะครับถ้าห้าดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่อง ขัดแย้งในแง่ความคิดความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นในครอบครัวได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติคุยกันด้วยความใจเย็นนิดนึงนะครับตอนที่พอหน่อยอภัยกันได้ก็อภัยกันนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ ราชินีไม้ถือว่าวันนี้นะครับสัมพันธภาพของชาววันเสาร์ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับสำหรับสัมพันธภาพของชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Emperor แสดงว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขยี่สิบแปดนะครับ อีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข ห้าสิบสองนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับยี่สิบแปด แล้วก็ห้าสิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้เราทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับก็ลองนำไปใช้ปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันเสี่ยงโชคในวันนี้นะครับแล้วก็ยังไงเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราพบกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันในคลิปต่อไปนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ